เมื่อเดือนที่แล้วเพื่อนที่โบสถ์ก็โทรมาหาแม่ย่าและบอกว่าอยากจะจัดงาน baby shower ให้กับเรา พวกเขาจะจัดการแล้วก็เตรียมทุกอย่างให้เองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแค่บอกพวกเขาว่าอยากจะจัดวันไหนแล้วก็ธีมอะไร เรากับสามีก็คุยกันว่าทำไมทุกคนน่ารักแล้วก็ใจดีกับพวกเราจังและธีมที่เราเลือกก็จะเป็นธีมช้างน้อย และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางไปบ้านเพื่อนแม่ย่าแล้วค่ะ
I miss you Annie ใครคิดถึงแอนนี่บ้างไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Oh, so cute. วันนี้ where are we going Annie?
Baby shower.
เอ่อเรากำลังจะไปงาน baby shower ของเรานะคะ ที่บ้านเพื่อนแม่ย่า เจอกันในงานค่ะทุกคน บ๊ายบาย
พอเราเดินทางมาถึงบ้านเพื่อนแม่ย่าก็ยังไม่มีใครมาเยอะ ตอนที่เรามาถึงทุกคนก็เตรียมใกล้จะเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว อยากจะบอกว่างานน่ารักมากเลยค่ะ ทุกคนมันอาจจะไม่ได้เป็นงานที่ใหญ่โต แต่มันก็เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นที่ทุกคนมอบให้ งาน baby shower มักจะจัดขึ้นในช่วงไตรมาสสุดท้าย และงานนี้ส่วนมากก็จะมีแต่ผู้หญิงมาร่วม แต่ด้วยความที่เนียวเขาก็อยากมีส่วนร่วมเนาะเขาก็เลยลางานมาเลย เป็นผู้ชายคนเดียวในงานเลยค่ะทุกคน <laughs> พอเรามาถึงสักแป๊บหนึ่งเพื่อนคนอื่นๆก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้ว เพื่อนที่เราชวนมาก็ไม่ได้เยอะนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนสนิทที่โบสถ์แล้วก็มีเพื่อนคนไทยสองคน อาหารของเราก็จะเป็นอาหารแนวฝรั่งนะคะ แบบเบาๆท้อง แล้วก็มีปอเปี๊ยะที่พี่หลินเอามาให้ด้วย พวกเขาจัดออกมาได้น่ารักแล้วก็น่าทานมากๆเลยค่ะ เราพูดจากใจจริงๆนะคะว่าเพื่อนที่โบสถ์แต่ละคนคือน่ารักมากๆเลย มีอะไรเขาก็จะช่วยเหลือกันตลอด อย่างของ baby ใช่ไหมคะ เรากับเนียวแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเลย เขาจะคอยถามเราเสมอเลยว่า baby ต้องการอะไรขาดเหลืออะไรไหม ซึ่งเรารู้สึกว่าสังคมที่โบสถ์เป็นสังคมที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมาก คอยช่วยเหลือแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันและกัน เรารู้สึกดีใจมากๆเลยนะทุกคนถึงแม้เราจะอยู่ไกลบ้านไกลเมือง แต่ก็มีสังคมที่อบอุ่นแบบนี้ และนี่ก็คือหน้าตาอาหารแล้วก็คัพเค้กของเราในวันนี้ค่ะ มันน่ารักมากเลยเนาะทุกคน <laughs> และงานวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็จะทานข้าวด้วยกัน แล้วก็จะเล่นเกมกันนิดๆหน่อยๆ หลังจากนั้นเราก็จะมาเปิดของขวัญที่ทุกคนให้มา เพื่อนบางคนที่เขาไม่ได้มาวันนี้เขาจะซื้อของขวัญมาส่งให้ที่บ้านก่อนหน้านั้นแล้ว บางคนก็ฝากมากับเพื่อน หรือบางคนก็แค่มาส่งของขวัญแล้วก็กลับ และตอนนี้เรากำลังเล่นเกมกัน และหลังจากนั้นเราก็จะมาเปิดของขวัญค่ะอ๋อและอย่างสุดท้ายเราอยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามาอวยพรแล้วก็ให้กำลังใจเรา ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีวันที่ดีนะคะ
Thank you, baby.
Mounds. Oh, sorry, dirty diapers mounds. Doctor. And sixteen is umbilical cord. All right, we're gonna nursing bra. And twenty-four. And for birth we have
Let's do um, eighteen.
eighteen. Placenta. Doctor. Chris? Five. Five. Placenta.
Ooh.
And eighteen. It's matched.
Yay.
Okay, this one is going to be whatchamacallit. Thank you. All right, you're Um, I'll do nineteen. Nineteen. It's hospital bill. So close.
I'll do number eight and ten.
อ๋อน่ารัก
It was from me. Oh, thank you. The other stuff was boring. I have to do something so exciting.
Oh wow.
โอ้ยคิว